สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาบอกมากล่าวกัน ว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดที่ถือว่าเข้าเกณฑ์เฮงรวยปังรับวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ แต่จะต้องบอกกันก่อนนะทำความเข้าใจกันก่อนว่าจะไม่ได้มีการจัดอันดับนะคะ ว่าใครเป็นอันดับหนึ่ง ใครเป็นอันดับสอง หรือว่าใครเป็นอันดับสามค่ะ เราก็จะยกมานะคะ แล้วก็มาบอกมากล่าวกันให้ทราบแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ คิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าทำไมคุณถึงเข้าเกณฑ์ เฮงรวยปังรับวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะ สมัยจะบอกคุณว่าคุณเหมาะแก่การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคในช่วงนี้เลยนะ เพราะอะไร เพราะดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณนั่นก็คือดาวพระศุกร์มีความเข้มแข็งมากได้โคจรเป็นเกษตราธิบดี เกษตราธิบดีหมายถึงความเข้มแข็งหมายถึงการมีกำลังหมายถึงความสมบูรณ์ค่ะ และนอกจากนั้นดาวพระศุกร์ยังโคจรมาเจอกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูนั้นเป็นตัวแทนของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎคะสมัยต้องบอกเลยว่ามีความโดดเด่นในเรื่องของการทำธุรกิจทำธุรกรรมที่มันเป็นสีเทาๆนิดๆ อย่างเช่นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค อย่างเช่นการเทรดหุ้น การลงทุนในกองทุนอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อยากจะบอกชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างนี้ค่ะว่าในอีกมุมหนึ่งเองก็จะต้องระมัดระวังด้วย เพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นได้ทำมุมตรีโกณถึงดาวพระเสาร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระเสาร์นั้นเป็นเสี้ยนศัตรูกันนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกง การจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรต้องรอบคอบให้ดีนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเราจะมองในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎถือว่ามีเกณฑ์ได้ มีเกณฑ์สำเร็จนะ ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ขอให้เฮงรวยปังกันทั่วหน้ากันทุกคนด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังรับวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันทุกคนกันทั่วหน้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ